วันนี้ก็อบอวลไปด้วยเรื่องราวของความรักในหลากหลายจังหวัดนะคะ ซึ่งเริ่มต้นกันที่จังหวัดสงขลาค่ะ วันนี้คู่รักนะคะ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะจำนวน สิบ คู่ค่ะ เดินทางไปร่วมกิจกรรมจดทะเบียนสมรสในวันแห่งความรัก หรือว่าวันวาเลนไทน์กันที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมสมิลาสัญญารักครั้งที่สาม บรรยากาศก็อบอวลไปด้วยความรักแล้วก็รอยยิ้มล่ะค่ะ นี่เป็นบรรยากาศที่บริเวณแหลมสมิลาจังหวัดสงขลาเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ค่ะ ได้มีการเปิดกิจกรรมจดทะเบียนสมรส เนื่องในวันแห่งความรักนะคะ หรือว่าวันวาเลนไทน์ในกิจกรรมสมิลาสัญญารักปีที่สาม โดยวันนี้ก็มีทางด้านของคุณชัยพรนิยมแก้วนายอำเภอเมืองสงขลาค่ะ ก็มาเป็นประธานในพิธีจดทะเบียนสมรสให้กับคู่บ่าวสาวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทั้ง สิบ คู่ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็มีสักขีพยานนะคะ ที่ทั้งส่วนราชการและก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสงขลาวันนี้ก็มาร่วมเป็นสักขีในพยานรักของคู่สมรสทั้ง สิบ คู่ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะ ก็มีคู่สมรสที่เป็นชาวไทยอย่างที่บอกแล้วว่าชาวไทย เก้า คู่นะคะ วันนี้แล้วก็มีชาวต่างชาติ หนึ่ง คู่ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็แต่งกายกันด้วยชุดไทยชุดคู่เหมือน และก็ที่สะดุดตาก็คือการแต่งกายของคู่รักเงาะป่าที่เรียกบรรยากาศและก็สร้างสีสันเรียกรอยยิ้มให้กับคนในงานได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยทางด้านของคุณชัยพรนิยมแก้วนายอำเภอเมืองสงขลาบอกค่ะว่าปีนี้ทางด้านของอำเภอเมืองสงขลาเล็งเห็นความสำคัญของสถาบันครอบครัวนะคะ จึงได้ดำเนินโครงการจดทะเบียนสมรสในวันวาเลนไทน์หรือว่าวันแห่งความรัก ในกิจกรรมสมิลาสัญญารักครั้งที่สามค่ะ เพื่อส่งเสริมให้คู่รักเหล่านี้นะคะ ได้มีการจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และคู่สมรสที่ตกลงปลงใจจะมีการจัดพิธีแต่งงานในอนาคต ที่มีความประสงค์จะจดทะเบียนสมรสได้มาจดทะเบียนในสถานที่สำคัญของจังหวัดสงขลาก็คือแหลมสมิลาบริเวณนางเงือกหรือว่าศาลาแปดเหลี่ยมที่บริเวณริมชายหาดสมิลาจังหวัดสงขลานี่แหละค่ะ แล้วที่สำคัญวันนี้ก็ยังเป็นการส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาให้ทุกคนได้รู้จักกันด้วย ซึ่งสำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นในช่วงเช้าวันนี้นะคะ ก็มีทั้งการจัดขบวนแห่ขันหมาก ขบวนแห่ของคู่บ่าวสาว พิธีคล้องพวงมาลัย สวมมงคลแฝด รวมไปถึงพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์และปราสาทพร และก็พิธีที่สำคัญที่สุดก็คือการจดทะเบียนสมรส ซึ่งบรรยากาศวันนี้ก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นค่ะ เนื่องจากว่าเต็มไปด้วยเรื่องราวของความรัก และก็อบอวลไปด้วยรอยยิ้มที่ทุกคนต่างมอบให้แก่กันในวันสำคัญวันแห่งความรักปีนี้ละค่ะ